ค่ะเราจะเข้าสู่การเรียนระวีด้วยกันนะคะในเช้าวันนี้ อยากให้เราเริ่มต้นในเช้าวันนี้นะคะด้วยการอธิษฐานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำเราพระองค์เจ้าค่ะขอ พระวิญญาณของพระเจ้าที่จะเปิดเผยสำแดงพระองค์เจ้าค่ะความล้ำลึกของพระองค์ ถ้อยคำแห่งความจริงของพระองค์เข้ามาสู่ชีวิตของเราจิตใจของเราความรู้สึกของเราอารมณ์ของเราข้าพระองค์ผูกมัดทุกอำนาจมืดวิญญาณชั่วทั้งหลาย วิญญาณแห่งความไม่เชื่อวิญญาณแห่งการโกหกทั้งหลายเราสั่งทำลายมาในนามพระเยซูทุกบรรยากาศที่ปกคลุมอยู่เหนือชีวิตของเราเราผูกมัดเราโจมตีมาในนามพระเยซูในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าค่ะ เราขอทูตสวรรค์ของพระเจ้าขอความจริงของพระเจ้าเข้ามาที่จะปลดปล่อยทุกคำโกหกในชีวิตของเราพระองค์ ในเช้าวันนี้นะคะก็ เรายังอยู่ในหัวข้อพระธรรมสดุดีนะคะ ในเช้าวันนี้นะคะนึกถึงพระพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะ ท่านพี่น้องมีพระคัมภีร์นะคะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าเป็นเล่มนะคะให้เราเปิดด้วยกันพระคัมภีร์ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะ จริงๆก็ได้เตรียม สดุดีอีกตอนหนึ่งไว้นะคะแต่ว่า คือเนื่องจาก เมื่อวานนะคะตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วก็มีพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่มัน pop up ขึ้นมาที่มันเด้งขึ้นมาตอนที่ตื่นนะคะก็คือพระคัมภีร์สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าก็จะขอเริ่มอ่านจากข้อที่เจ็ดนะคะข้อที่เจ็ดจนถึงข้อที่สิบ พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าข้าพระองค์จะจะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้หรือข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ถ้าข้าพระองค์จะขึ้นไปยังสวรรค์พระองค์ก็สถิตที่นั่นถ้าข้าพระองค์จะทำที่นอนไว้ในแดนคนตายพระองค์ก็ก็ทรงอยู่ที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะบินไปไกลถึงที่ตะวันออกหรือถ้าข้าพระองค์อาศัยอยู่สุดขอบทะเลตะวันตกแม้ แม้ที่นั่นพระหัตถ์ของพระองค์จะจูงข้าพระองค์และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะฉวยข้าพระองค์ไว้นะคะ ก็ในเช้าของเมื่อวานนะคะก็มีข้อพระคัมภีร์ตอนนี้ขึ้นมา ก็นึกถึงเมื่อวันพุธที่ผ่านมาใช่ไหมวันพุธที่ผ่านมาเราได้มีแบบ ให้มีโอกาสได้แต่ละคนได้เป็นพยานแล้วก็ พูดถึงเพลงนะคะพูดถึงเพลงที่รู้สึกว่าทำไมเราถึงเลือกเพลงนี้ให้ผู้นำเซลล์แต่ละคนแต่ละ อ่าใช่วันพฤหัส วันพฤหัสนะคะให้ผู้นำเซลล์แต่ละคนเลือกเพลง แล้วก็ได้มีโอกาสแชร์ว่าทำไมเราถึงเลือกเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้ฟังคำพยานของหลายๆคน แล้วก็แล้วก็นึกนึกถึงว่าใช่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่พระองค์ทรงตามหาเรา แม้ในเวลาที่เราไม่ได้ตามหาพระองค์แต่พระองค์ก็ยังคงตามหาเรา แล้วก็ได้ไปมีโอกาสฟังคำพยานของผู้ชายคนหนึ่งนะคะ จำชื่อไม่ได้เหมือนเคย <laughs> ผู้ชายคนนี้เขามาจากการที่เป็นนักดนตรี heavy metal นะคะหรือว่านักดนตรีอ่าล็อกนักดนตรีแบบที่เป็นแบบ แนววากแนวอะไรแนวล็อกทั้งหลายนะคะซึ่งนักดนตรีสายเนี้ยเขาก็จะแบบเขาเรียกว่ามีคำกล่าวขานหรือว่ามี คำพูดหนึ่งที่เขารู้กันอยู่ในวงการอยู่แล้วว่าดนตรีสายเนี้ยเป็นดนตรีที่ต่อต้านพระเจ้า เพราะว่าส่วนใหญ่แนวเพลงส่วนใหญ่หรือเนื้อหาเพลงส่วนใหญ่จะเป็นเพลงแนวต่อต้านพระเจ้าเป็นแนวแบบต่อว่าพระเจ้าเป็นแนวแบบ พูดไม่ดีต่อพระเจ้าอะไรเงี้ยแล้วก็แม้แต่สัญลักษณ์ของของวงเนี้ยสัญลักษณ์ของกลุ่มคนเนี้ย ก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร เขาภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า horn of devil นะคะก็คือ เขาของซาตานเออเป็นสัญลักษณ์ก็คือเขาของซาตาน ซึ่งเขาบอกว่านักดนตรีกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็คือ เขาจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่าถ้าพระเจ้าไปขาวถ้าพระเจ้าเป็นความสว่างถ้าพระเจ้าขาวเขาก็จะดำเลย เขาก็จะแบบไปไปสุดทางเลยก็คือถ้าพระเจ้าเป็นความรักเขาเป็นความเกลียดชังเลย คือเขาเป็นวงเป็นเป็นกลุ่มคนหรือเป็นแนวเพลงที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่มีพระเจ้าโลกนี้แม้แต่ตัวเขาตัวเขาที่เป็นพระเจ้าตัวเขาคือคนที่กำหนดทุกสิ่งบนโลกใบนี้ตัวเขาคือคนที่กำหนดอนาคต แล้วเขาก็เป็นพยานว่าตอนนั้นเขาทำวงอยู่กับเพื่อนของเขาทำวงด้วยกันซึ่งประสบความสำเร็จมากตอนนั้นน่าจะอยู่แกรมมี่นะคะ ซิลลิฟูแกรมมี่ เออ ไม่ไม่เขาเอ่ยอยู่แล้วว่า Silly Fools เออ แกรมมี่เนาะ Silly Fools อ่าน่าจะอยู่แกรมมี่ตอนนั้นคือประสบความสำเร็จมากคนไปที่เออไปทัวร์คอนคอนเสิร์ตนะคะทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศเขาเป็นมือกีตาร์เป็นมือกีตาร์แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเป็นคนแต่งเพลงให้กับ Silly Fools ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยเขาก็แบบว่า เขาก็คุยกับ หัวหน้าวงเป็นนักร้องนำนักร้องนำก็คือพี่โตนั่นแหละคนที่เป็นนักร้องนะคะ เขาเขาก็คุยแบบคุยชีวิตอะคุยถามว่าเนื่องจากว่า คือพี่โตเขาก็เขาก็มีพระเจ้าแต่เป็นพระเจ้า พระเจ้าที่แตกแขนงออกไป ในอีกด้านหนึ่ง ก็คือพี่โตเขาก็แต่เขาก็บอกว่า พี่เชื่อในพระเจ้านะพี่เชื่อในพระเจ้าผู้สร้างโลก แล้วพี่รู้ว่าคือเขาก็ถามว่าทำไมพี่ไม่กินเหล้าทำไมพี่ถึงแบบไม่ไปแบบคือปกตินักดนตรีเล่นคอนเสิร์ตเสร็จก็จะไป hang out ไปปาร์ตี้ไปอะไรเงี้ยทำไมพี่ไม่ไม่มีชีวิตเหมือนคนอื่น เขาบอก พี่พี่มีพระเจ้าแล้วเขาก็ถามว่าแล้วพี่กลัวไหมพี่กลัวไหมว่าวันหนึ่งพี่จะดับหรือว่าพี่จะแบบชีวิตพี่จะดิ่งลงเหวอะไรเงี้ยก็คือแบบนักดนตรีเมื่อเราขึ้นมาอยู่ในจุดสูงสุดใช่ไหมคะวันหนึ่งมันก็คือเราก็จะค่อยๆค่อยๆเฟดลง เขาบอกพี่ไม่กลัว เพราะพี่รู้ว่าพระเจ้าเป็นคนกำหนดทุกอย่างในชีวิตของพี่ แล้วตอนนั้นอะคำว่าพระเจ้ามันได้เข้าไปอยู่ในใจของเขาตอนนั้นเขาก็ยังไม่รู้ว่าพระเจ้าคือใครพระเจ้าทำอะไรทำไมผู้ชายคนนี้ถึงพูดถึงแต่พระเจ้า หลังจากนั้นก็คือ อ่าหัวหน้าวงใช่ไหมคะก็คือคนที่เป็นนักร้องนำก็ก็ออกก็ออกจากวงไป แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาก็รู้สึกว่าคำนี้ยังอยู่ในใจของเขาก็คือพระเจ้าหลังจากนั้นก็คือมันเป็นช่วงยุคที่เขาเฟดลงจริงๆเขาก็เปลี่ยนผันตัวเองจากเป็นนักดนตรีที่ที่แบบโชว์ใน stage หรือว่าเวทีใหญ่ๆไปเป็นแบบเหมือนนักดนตรีกลางคืนอะไรเงี้ยก็เริ่มฟอร์มวงขึ้นมาใหม่ก็คือวงแตกแล้วก็ฟอร์มวงขึ้นมาใหม่ ฟอร์มวงขึ้นมาใหม่เสร็จปุ๊บก็ยังเล่นแนวเดิมเป็น heavy metal นะคะ ซึ่ง เขาก็รู้สึกเขารักแนวนี้มากเขาชอบแนวนี้มาก เขาก็เล่นเล่นเล่นในผับเล่นในร้านอาหารอะไรเงี้ยซึ่งคนก็เริ่มชอบคนก็เริ่มติดคนก็ชอบชอบแนวเพลงของเขาชอบวงของเขา แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง อ่าคนที่เป็นมือกลองของวงเขาก็เดินมาบอกว่าพี่ครับ ผมเล่นให้พี่ต่อไม่ได้แล้วครับผมขอลาออกเขาก็ถามอ้าวทำไมอ่ะ ผมเป็นคริสเตียนแล้วครับผมรู้สึกทุกครั้งที่ผมเล่นเพลงของพี่เออเล่นเล่นเล่นเพลงแนวเนี้ยเนื้อหาเพลงหรืออะไรต่างๆทุกครั้งที่ผมผมเล่นผมร้องไห้ตลอดเลยครับผมรู้สึกว่าผมทำแบบนี้กับพระเจ้าของผมไม่ได้ ผู้ชายคนนี้ที่เป็นที่เป็นมือกีตาร์แล้วก็เป็นผู้นำวงในตอนนั้นนะคะก็บอกว่าพระเจ้าอีกแล้วเหรอ พระเจ้ามันคือเขาพูดว่าพระเจ้าจะอะไรกันนักกันหนากับชีวิตของเขาอะไรเงี้ยพระเจ้าจะอะไรกันนักกันหนา เขาก็เลยบอกว่า เขาก็เลยบอกว่า เขาไม่รู้ว่าพระเจ้าเป็นใครเขาไม่รู้ว่าพระเจ้าเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงแต่ทำไมพระเจ้าต้องเหมือนแบบมาทำลายวงของเขาสองรอบแล้วอะรอบแรกก็คือหัวหน้าวงออกเพราะเรื่องพระเจ้ารอบที่สองมือกลองออกก็เพราะเรื่องพระเจ้าอีก แล้วเขาก็ถามน้อง พระเจ้าของเองเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยก็คือแบบพูดประมาณเนี้ยพระเจ้าของพระเจ้าของน้องมันเป็นยังไงทำไมน้องถึงเลือกพระเจ้าแทนที่จะเลือกอาชีพเลือกความสำเร็จคือตอนนั้นวงเขาเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วแล้วก็เริ่มมีเงินเข้ามาเริ่มมีคนจ้างมากขึ้น เขาก็ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมไอเด็กผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นเด็กคนหนุ่ม ถึงเลือกพระเจ้ามากกว่าเลือกความสำเร็จเลือกการยอมรับเลือกอาชีพ ไอ้น้องคนนี้ก็บอกว่า ผมไม่รู้เหมือนกันพี่แต่ผมรู้ว่าพระเจ้ามีค่ามากกว่าสิ่งเหล่านี้ในชีวิตของผม เขาก็เลือกที่จะออกไป และหลังจากนั้นคำนี้มันอยู่ในใจของเขาแล้วเขาก็ถามตัวเองว่าทำไมไอเด็กคนนี้มันถึงตีค่าพระเจ้าสูงกว่าทุกอย่างที่เขามีที่เขาเห็นที่เขาจับต้องได้พระเจ้าเป็นอะไรที่แบบเหมือนจับต้องไม่ได้เลยแบบอะไรก็ไม่รู้แบบจับต้องไม่ได้แต่ทำไมไอเด็กคนนี้ถึงตีค่าพระเจ้าสูงขนาดนั้น เขาก็เลยเริ่ม search ในใน Google คริสตจักรของคริสเตียน โบสถ์ของคริสเตียนก็มีโบสถ์นู่นนี่นั่นเยอะขึ้นมาเยอะมากมาย เขาก็บอกว่าเขาก็ตัดสินใจอ่ะจิ้มเลยไปโบสถ์เนี้ยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโบสถ์นี้เป็นยังไงโบสถ์นี้เป็นใครจิ้มเลยขอไปโบสถ์เนี้ย เขาก็ไป เขาก็บอกตอนนั้นว่า ถ้าเขาไปโบสถ์แล้วเขาไม่เจออะไรหรือเขาไปโบสถ์เขาไม่ได้สัมผัสอะไร เขาก็จะแบบถือว่าพระเจ้าไม่มีจริงถือว่าพระเจ้าไม่เชื่อพระเจ้าไปเลย แต่วันนั้นเขาไปโบสถ์เขาบอกว่าโบสถ์เนี้ยไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรความหวือหวาอะไรเลยแต่โบสถ์เนี้ย สอนพระคัมภีร์สอนข้อพระคัมภีร์ให้กับเขา และสิ่งหนึ่งที่แตะต้องใจของเขาคือเขาไม่รู้เขาแปลกมาก ยิ่งเขาฟังข้อพระคัมภีร์มันยิ่งมันยิ่งรู้สึกว่าเขาอยากได้อีกอ่ะเขาอยากฟังอีกเขาอยากรู้จักพระเจ้าอีกเขาอยากเขาอยากแสวงหาพระเจ้าอีก มันเลยทำให้เขาเรียนพระคัมภีร์อยู่เงี้ยค่ะเรียนพระคัมภีร์เรียนพระคัมภีร์เรียนพระคัมภีร์น่าจะแบบ เป็นปีแล้วหลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจเชื่อพระเจ้า แล้วตอนเนี้ย เขาก็เป็นยังเป็นนักดนตรีเหมือนเดิมแต่ว่าผันผันตัวก็คือเขาก็ยังชอบแนวร็อกแนวอะไรเหมือนเดิม แต่เขาก็เขาบอกว่าแต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้และเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเขาคือพระเจ้าได้เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเขา และเขาค้นพบว่า ใช่จากที่เขาเคยรู้ว่า คือเขาเรียกอะไรมอตโต้หรือว่าคำคำขวัญของพวกเฮฟวี่เมทัลคือ เราตัวเราคือพระเจ้าใช่ไหมตัวเราคือคนที่กำหนดทุกอย่างตัวเราคือคนที่สร้างทุกอย่างขึ้นมาตัวเราคือคนที่กำหนดอนาคตของเราแต่ตอนนี้เขารู้ว่าพระเจ้าเป็นคนที่กำหนดอนาคตของเขาเป็นคนที่กำหนดทุกอย่างในชีวิตของเขา แล้วก็นึกถึงข้อพระคัมภีร์ตอนนี้ขึ้นมานะในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้ากษัตริย์ดาวิดบอกว่าข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นกับให้พ้นจากพระวิญญาณของพระเจ้าได้ ข้าพระองค์จะบินขึ้นไปใช่ไหมที่สวรรค์พระเจ้าก็อยู่ที่นั่นหรือข้าพระองค์จะดำดำดิ่งลงไปในนรกหรือว่าดิ่งลงไปในที่ลึกที่สุดในแผ่นดินโลกพระองค์ก็อยู่ที่นั่น พี่น้องคะให้เรารู้ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์ในชีวิตของเราหรือความรู้สึกของเรามันจะเหมือนนั่งลงและดำดิ่งลงไปในลึกที่ลึกที่สุดของโลกใบนี้ แต่ให้เรารู้ว่า พระเจ้าพระองค์ก็ยังคงสถิตอยู่ที่นั่น มีมีเพลงหนึ่งนะคะชื่อเพลงว่า Reckless Love น่าจะแปลไทยนะแปลไทยแล้ว เป็นเป็นเพลงเป็นเพลงที่แต่งมาจากพระคัมภีร์นะคะเพลงที่แต่งมาจากพระคัมภีร์ที่บอกว่าพระเยซูได้ละทิ้งแกะทั้งเก้าสิบเก้าตัวเพื่อตามหาแกะที่หลงหายหนึ่งตัวเป็นเป็นคำอุปมาของพระเยซู ซึ่งเพลงนี้เขาก็ถามว่าทำไมคุณถึงแต่งเพลงนี้ขึ้นมาก็ไปถามคนที่แต่งเพลงนะคะ ทำไมคุณถึงแต่งเพลงนี้ขึ้นมา เขาบอกว่า ในวินาทีที่ เขาได้คลอดลูกชาย ออกมาแล้วเขาเห็นหน้าลูกชายเขาสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อต่อตัวเขาอะ ที่ในความเป็นพ่อนั้นอะ และเขารู้เลยว่าคำว่าพระเจ้ารักเขา และคำว่าพระเจ้าตามหาเขามันคืออะไร แล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นมันคือมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือลูกสาวเขา เขามีลูกชายแล้วก็ลูกสาวนะคะลูกสาวเขา น่าจะมีอาการอะไรบางอย่างก็คือ หายใจไม่ได้แล้วก็หยุดหายใจไปหยุดหายใจไปหมอก็ปั๊มขึ้นมา แล้วก็ในเหตุการณ์ตอนนั้นอ่ะเขามีคำถามมากมายเข้ามาในหัวเขาถามเขาแบบเป็นคำถามว่าพระเจ้าพระองค์อยู่ไหนทำไมพระองค์อนุญาตให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับลูกทำไมพระองค์ไม่ช่วยลูกสาวของลูกทำไมพระองค์อนุญาตให้ลูกสาวของลูกต้องเจอความยากลำบากขนาดนี้คือมันเป็นคำถามมากมายที่เข้ามาในใจของเขาแล้วเขามาค้นพบว่าเออเขามาถึงจุดนี้ได้ยังไงอ่ะมาถึงจุดที่ถามพระเจ้าว่าพระองค์อยู่ที่ไหนพระองค์ทำไมให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับลูกพระองค์ไม่รักลูกเหรอคือมันเป็นเหตุการณ์ที่ที่เขาถามพระเจ้าว่า เหมือนมันเหมือนพระเจ้าไม่ได้อยู่ในฉากไม่ได้อยู่ในโลกไม่ได้อยู่กับเขาเลย แต่ในเวลานั้นพระเจ้าให้ให้พระคัมภีร์ตอนนี้ขึ้นมา แล้วมาทำให้เขารู้ว่า พระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเขา ต่อให้เขาเป็นแกะตัวนั้นอะตัวเดียวที่หลงหายไปต่อให้เขาเป็นแกะตัวเดียวที่วิ่งออกจากฝูงไปต่อให้เขาเป็นแกะตัวเดียวที่เดินหนีจากทางพระองค์ไป แต่พระองค์ก็ยอมละทิ้งแกะทั้งเก้าสิบเก้าตัวนั้นแล้วก็วิ่งตามตามหาเขาเขาก็เลยแต่งแต่งเพลงนี้ออกมานะคะชื่อว่า Reckless Love นะคะ ซึ่งเมื่อได้ฟังคำพยานของหลายๆคนฟังคำพยานของเมื่อวันพฤหัสด้วย และแม้แต่แก้วก็คิดถึงตัวแก้วเองด้วยว่าใช่ ที่เรามายืนอยู่ทุกวันนี้ที่เรามาเชื่อพระเจ้าอยู่ทุกวันนี้ ที่เราตัดสินใจ จะดีหรือเชื่อฟังพระเจ้าหรืออะไรก็ตามพี่น้อง สิ่งหนึ่งแก้วรู้ว่า ไม่ใช่เพราะตัวเราแต่เป็นเพราะพระเจ้าที่เป็นคนตามหาเรา เป็นเพราะพระเจ้าที่พระองค์ พระองค์เห็นเรามีค่าในสายพระเนตรของพระองค์ สักครู่นะคะ ฮัลโหล เป็นเพราะพระเจ้าที่พระองค์ทรงเห็นเรามีค่าในสายพระเนตรของพระองค์ ซึ่งจริงๆในพระคัมภีร์สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าหัวข้อพระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าผู้สถิตอยู่ทุกหนทุกแห่ง พี่น้องในในในเช้าวันนี้พี่น้องอาจจะมีคำถามในสถานการณ์ในชีวิตของเราว่า พระเจ้าอยู่กับเราจริงหรือเปล่า พระเจ้ารักเราจริงหรือเปล่าพระเจ้าทำไมอนุญาตให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเราพระเจ้าทำไมอนุญาตให้ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นกับเราพระเจ้าทำไมอนุญาตให้ลูกของเราเป็นอย่างนี้พระเจ้าอนุญาตทำไมอนุญาตให้สามีของเราเป็นอย่างนี้ทำไมอนุญาตให้ธุรกิจของเราเป็นอย่างนี้ พี่น้องคะไม่ว่าเราจะอยู่ในจุดที่ดิ่งแค่ไหนไม่ว่าเราจะอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราห่างไกลพระเจ้าแค่ไหนไม่ว่าเราจะอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากแค่ไหน หรือว่าเราจะอยู่ในจุดที่เรารู้สึกประสบความสำเร็จมากแค่ไหนให้เรารู้ว่าไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนของชีวิตของเราพระเจ้ายังคงสถิตอยู่ที่นั่นและพระเจ้ายังคงสถิตอยู่ข้างเราเสมอ จริงๆพระคัมภีร์สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้ามันแบ่งออกเป็นเหมือนสี่กลุ่มใหญ่ๆนะคะ กรุ๊ปต่อมาก็คือบอกว่ากษัตริย์ดาวิดได้ได้พรรณนานะคะหรือว่าได้พูดถึงว่า ในข้อหนึ่งนะคะในข้อหนึ่งบอกว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้นพระองค์ทรงทราบพระองค์ทรงดลใจความคิดของข้าพระองค์แต่ไกล พระองค์พระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพระองค์แต่ไกลพระองค์ทรงตรวจตราวิถีการนอนของข้าพระองค์และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์แม้ก่อนที่ลิ้นข้าพระองค์จะพูดพระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมด พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์อยู่ทั้งข้างหน้าข้างหลัง และวางพระหัตถ์ บนข้าพระองค์ความรู้อย่างนี้อัศจรรย์เกินข้าพระองค์ สูงนักจนข้าพระองค์ไม่อาจจะเอื้อมถึง บางครั้งการที่เรารู้ว่า เราเป็นที่รักของพระเจ้า พระเจ้าสถิตอยู่กับเราเราเป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้าหรืออะไรก็ตาม มันอยู่ที่ตรงนี้ มันอยู่ที่ที่ความคิดของเราหรือว่าอยู่ที่หัวของเรา แต่ข้อพระคัมภีร์หนึ่งที่ข้อพระคัมภีร์ในตอนนี้ที่แบบรู้สึกแบบเออใช่ กษัตริย์ดาวิดบอกว่าความรู้อย่างนี้อัศจรรย์เกินข้าพระองค์สูงนัก จนข้าพระองค์ไม่อาจจะเอื้อมถึง พี่น้องคะสิ่งที่กษัตริย์ดาวิดพูดถึงก็คือเลมาใช่ไหม มันคือเลมาเลมาก็คือ ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นเหมือนถ้อยคำที่สดใหม่ของพระเจ้า พี่น้องให้เราฝึกในเวลาที่เราเจอเขาเรียกว่าอะไรความทุกข์ยากลำบากหรือเวลาที่เราอยู่ในจุดที่แบบว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหนทำไมทำไมรู้สึกไม่สัมผัสพระเจ้าได้เลยหรือว่าเราอยู่ในจุดที่เราเหมือนดิ่ง ที่สุด พี่น้องคะให้เราอธิษฐานบอกพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าค่ะลูกขอถ้อยคำพิเศษให้กับชีวิตของลูกเหมือนผู้ชายคนนั้นอ่ะเหมือนผู้ชายคนที่ลูกเขากำลังจะตายแล้วเขาถามมีคำถามในหัวเต็มไปหมดเกี่ยวกับพระเจ้าพระเจ้าอยู่ที่ไหนพระเจ้าทำไมไม่ช่วยเขาพระเจ้าทำไมปล่อยให้ลูกเขาเป็นอย่างนี้แต่เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าเมื่อเลม่าของพระเจ้าเข้ามามันปลดล็อกทุกอย่างในชีวิตของเขามันปลดปล่อยทุกอย่างในชีวิตของเขาพี่น้องครับในหลายๆครั้งในบางครั้งในสถานการณ์ของเรามันไม่มีใครสามารถมาตอบได้ว่าทำไมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเรา ทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นกับเราทำไมคนนี้ไม่ไปจากเราสักทีทำไมเรื่องนี้ไม่ไปจากเราสักที มันมีแต่ถ้อยคำของพระเจ้าที่จะปลดปล่อยเราแล้วเป็นเป็นคำพูดที่บอกว่าถ้อยคำของพระเจ้าเมื่อพระองค์ทรงตอบแล้ว มันเป็นถ้อยคำที่จุใจ พี่น้องเข้าใจคำว่าจุใจไหมมันเป็นถ้อยคำที่แบบพอตอบแล้วเรารู้สึกแบบหมดคำถามอ่ะ ก็ ไม่มีคำจะพูดต่อคือเมื่อพระเจ้าตอบเมื่อเสียงของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราเมื่อเสียงของพระเจ้าที่จะ เริ่มต้นพูดกับเราทุกอย่างมันเหมือนจบแล้วมันเป็นความเข้าใจมันเป็นความมันเป็นการปลดปล่อยในชีวิตของเราพระคัมภีร์บอกว่าสัจจะจะทำให้เราเป็นไทใช่ไหมคะ พี่น้องให้เราเรียนที่จะแสวงหาถ้อยคำของพระเจ้าแสวงหาสัจจะนั้น ไม่ว่าจะผ่านเพลงผ่านเรื่องราวผ่านพระคัมภีร์หรืออะไรก็ได้พี่น้องแต่เมื่อถ้อยคำนั้นมันเป็นเหมือนสัจจะมันจะปล่อยมันจะปลดปล่อยให้เราสู่เสรีภาพและปลดปล่อยเราออกจากความคิดความโกหกทั้งหลายที่อยู่ในชีวิตของเรานะคะ แล้วในตอนในในอีกท่อนหนึ่งนะคะของพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะในท่อนหนึ่งของพระคัมภีร์ตอนนี้ กษัตริย์ดาวิดได้พูดถึงว่า พระเจ้าได้ทรงตั้งใจใช่ไหมถักทอเขาขึ้นมาในครรภ์มารดา พระคัมภีร์บทที่อ่าสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะในข้อที่สิบสาม บอกว่าเพราะพระองค์ทรงสร้างชิ้นส่วนภายในข้าพระองค์และพระองค์พระองค์ถักทอข้าพระองค์เข้าด้วยกันในครรภ์มารดา ก็เชื่อว่าเราได้ยินเรื่องนี้มาแบบเยอะมากเรารู้เรารู้อยู่แล้วพระเจ้ารักเราพระเจ้าเป็นความรัก หรือว่าพระเจ้าเป็นพ่อของเราพระเจ้าแบบสร้างตั้งใจสร้างเรามา แต่พี่น้องคะ ให้เราขอพระเจ้าให้สิ่งนี้มันเป็นความจริงในชีวิตของเรา ไม่ใช่แบบที่อยู่แบบเป็นเหมือนข้อมูลข้อมูลดิบอะข้อมูลที่อยู่ที่หัวแต่ยังไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าความเข้าใจในชีวิตของเราจริงๆ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ให้เราเข้าใจก็เชื่อว่าถ้าเรารู้สึกเหมือนที่กษัตริย์ดาวิดได้เขียนออกมารู้สึกเหมือนที่กษัตริย์ดาวิดได้พูดออกมาก็เชื่อว่าชีวิตของเราจะเปลี่ยน กษัตริย์ดาวิดได้แบบชมตัวเองบอกว่า ข้าพระองค์เป็นใครที่พระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์มาอย่างอัศจรรย์แบบนี้ ก็เชื่อว่าสิ่งนี้เราเชื่อด้วยตัวเองไม่ได้เราอยู่บนโลกที่เต็มไปด้วยคำโกหกเราเราเกิดมาเราก็เราก็ถูกใส่คำโกหกแล้วอะเราเกิดมาเราก็ถูกใส่ความคิดลบแล้ว ก็เชื่อว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นมาในชีวิตของเราเองไม่ได้ แต่แก้วเชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ปรารถนาที่จะให้เรารู้ว่าพระองค์รักเราแค่ไหน และเรามีคุณค่ามากแค่ไหนในสายพระเนตรของพระเจ้า จอยเมเยอร์ได้บอกว่าได้พูดอธิบายข้อพระคัมภีร์ตอนนี้ว่า พระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกว่า พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่พระองค์ค่อยๆเหมือนถักทอเราขึ้นมาบางบางครั้งเราจะคิดว่าอ๋อเราก็บังเอิญเกิดขึ้นมา เราอาจจะเกิดขึ้นมาด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามพี่น้องต่อให้พ่อแม่ของเราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ให้เรารู้อย่างหนึ่งว่าพระเจ้าตั้งใจให้เราเกิดมา พระเจ้าทรงถักทอเราขึ้นมาขึ้นในในครรภ์มารดาในครรภ์แม่ของเราในท้องแม่ของเรา และสิ่งหนึ่งที่ ชอบพระคัมภีร์อีกอีกตอนหนึ่งในในบทนี้มากบอกว่า พระองค์เมื่อพระองค์สร้างเราพระองค์ไม่ได้สร้างเราเหมือนเป็นหุ่นเปล่าๆแล้วปล่อยเราไปใช้ชีวิตไปเลยไปใช้ชีวิตเลยไปใช้ชีวิตให้เต็มที่อยากทำอะไรทำเลย แต่พระเจ้าบอกว่า พระเจ้าทรงใส่พระดำริของพระองค์ในชีวิตของเราด้วย พระองค์ทรงใส่ความคิดของพระองค์ในชีวิตของเราด้วย พระดำริของพระเจ้าหรือความคิดของพระองค์เป็นเหมือนเม็ดทรายที่อยู่ในในในทะเล พี่น้องคะพระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าที่สร้างเรามาแล้วก็ปล่อยเราทิ้ง หรือพระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าที่สร้างเรามาแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรกับเราต่อนะหรือว่าไม่ได้คิดว่าจะปล่อยให้เรามีชีวิตยังไง พระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าทรงเห็นเราพระเจ้าทรงมีเราอยู่ในหัวใจตั้งแต่ก่อนที่พระองค์จะสร้างโลกนี้ขึ้นมาพระเจ้าทรงมีเราอยู่ในหัวใจตั้งแต่ก่อนที่พระองค์จะตัดสินใจสร้างโลกนี้ขึ้นมาพระองค์เห็นเรา แต่ละคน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  พี่น้องเราเข้าใจไม่ได้หรอก เราเราใช้คำว่า get in ไม่ได้หรอกเรา get ไม่ได้หรอก เราต้องขอการสำแดงของพระเจ้าเราต้องขอการเปิดเผยของพระเจ้าที่เราจะเข้าใจได้ว่าเฮ้ยเรามีค่าสำหรับพระเจ้าแค่ไหนเราเป็นคนที่พิเศษขนาดไหนเราเป็นคนที่พิเศษในสายพระเนตรของพระเจ้าขนาดไหน ในเช้าวันนี้นะคะให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำเราในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าค่ะ ลูกอธิษฐานขอพระเจ้า พูดกับเราขอเลม่าที่จะเข้ามาปลดปล่อยชีวิตของเรา พระองค์เจ้าค่ะถ้าเรา บางคนในที่นี้ถ้าเราอยู่ในความกลัว เราอยู่ในความ ไม่รู้ว่าพระเจ้ารักเราแค่ไหนหรือเราอยู่ในความไม่รู้ว่าเรามีคุณค่าแค่ไหน ขอพระเจ้านำเราขอพระเจ้าพูดกับเราพระองค์เจ้าค่ะ ขอการสำแดงพิเศษเกิดขึ้นในชีวิตของเราพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะเห็นคุณค่าในตัวเองที่เราจะเข้าใจในสิ่งที่กษัตริย์ดาวิดเขียนในพระคัมภีร์ตอนนี้ ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับเราและขอพระวิญญาณของพระเจ้าที่จะล้อมหน้าล้อมหลังชีวิตของเราไว้เราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน